ลองจินตนาการถึงโลกแห่งอนาคต ที่คุณสามารถเปลี่ยนสีสันเสื้อผ้าของคุณดังใจนึกได้เพียงแค่ดีดนิ้ว และนั่นคือเป้าหมายของการพัฒนาสิ่งทออัจฉริยะ ซึ่งเป็นเสื้อผ้าเปลี่ยนสีได้ ที่คิดค้นโดยทีมวิจัยของฮ่องกง Artificial Intelligence in Design หรือ AITLab Team พวกเขาใช้การฝังกล้องขนาดเล็ก และใช้ปัญญาประดิษฐ์เข้ามาช่วย นวัตกรรมนี้ถูกนำไปจัดแสดงต่อหน้าสาธารณชนมาแล้ว ที่งานมิลานแฟชั่นวีคเมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ในงานเหล่านางแบบเยื้องย่างไปบนรันเวย์ท่ามกลางความมืด เสื้อผ้าและกระเป๋าที่นางแบบถือ ล้วนทำจากผ้าเรืองแสง ที่ผสมผสานวัสดุพิเศษใยแก้วนำแสงโพลิเมอร์ หรือ POF ซึ่งเป็นวัสดุที่ใช้ในอุตสาหกรรมการแพทย์และยานยนต์ ถักทอร่วมกับเส้นด้ายทั่วไปทำให้เสื้อผ้าที่พวกเธอสวมใส่ สามารถเปลี่ยนสีไปสู่เฉดต่างๆได้ ตั้งแต่สีฟ้าสดใส สีส้ม สีเขียว และสีม่วงเข้ม ความอัจฉริยะของเส้นใยเหล่านี้อยู่ที่การนำเทคโนโลยี Deep Learning และ Computer Vision ซึ่งเป็นแขนงหนึ่งในเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ มาใช้เพื่อฝึกคอมพิวเตอร์ ให้แปลข้อมูลจากภาพ กล้องขนาดเล็กจะจับภาพและ AI จะแปลคำสั่งสัญลักษณ์มือ เพื่อให้ผ้าทอพิเศษ เปลี่ยนสีไปตามคำสั่งนั้นๆ ตัวอย่างเช่น เมื่อยกนิ้วโป้งขึ้น ผ้าจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้ม และเมื่อทำสัญลักษณ์ mini heart ชุดจะกลายเป็นสีชมพู นอกจากนี้ผู้ใช้งานยังเลือกควบคุมสั่งการผ่านมือถือ และแม้แต่ปรับแต่งสีที่ต้องการผ่านแอปบนโทรศัพท์ได้ นักวิจัยคาดหวังให้เทคโนโลยีนี้มีส่วนช่วยลดขยะอุตสาหกรรมแฟชั่น เพื่อให้ผู้คนในอนาคตมีตัวเลือกสีสันที่เพิ่มมากขึ้น จากเสื้อผ้าเพียงชุดเดียวของพวกเขา ขณะที่ตัวใยแก้วนำแสง POF ที่ใช้ในการผลิต ยังสามารถนำเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลได้ เมื่อเลิกใช้ประโยชน์แล้วอีกด้วย